สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ 15 นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ 5 เรื่องหนูน้อยบ้านนาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 5.1 เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ โดยให้พิจารณาภาพว่ามีอุปกรณ์ใดบ้างนะที่ปรากฏอยู่ในภาพ นักเรียนหลายคนทำงานส่งให้กับครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งสามารถตามงานได้ที่ช่อง YouTube ได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมา เปิดไปหน้าที่ 27 ค่ะ ใบกิจกรรมที่ 5.1 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โจทย์บอกว่าให้โยงเส้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สัมพันธ์กับลักษณะการทำงานที่กำหนดให้นะคะ โดยอุปกรณ์ 1 ชนิดอาจใช้งานได้มากกว่า 1 อย่างค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ครูจะขอความกรุณานักเรียนนิดนึงนะคะ ให้ใช้ดินสอสีในการโยงเส้น ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ใช้สีเดียวกับที่ครูโยงเลยนะคะ เพื่อความเข้าใจ เพราะว่าในข้อนี้นะคะจะมีที่โยงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในอุปกรณ์ 1 ชิ้นเนี่ยมีการทำงานได้มากกว่า 1 อย่าง ถ้าเกิดว่าเราใช้ดินสอธรรมดาในการโยงเนี่ยนักเรียนอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็แยกได้ยากกว่าเนาะ ถ้าใช้ดินสอสีจะง่ายกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ คีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดหรือเรียกอีกอย่างว่าแป้นพิมพ์นะคะ มีหน้าที่การทำงานอะไรบ้าง ถ้าในนี้เนาะ มีให้ 2 อย่างด้วยกัน ก็คือคีย์บอร์ดใช้ในการพิมพ์ข้อความนะคะ แล้วคีย์บอร์ดก็สามารถ กดปุ่มเปลี่ยนภาษาได้นะคะ นั่นหมายความว่าก่อนที่นักเรียนจะพิมพ์งานอาจจะอยากเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เราก็ต้องกดปุ่มบนคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ ใช้สีฟ้าโยงเส้นเหมือนกันเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อคีย์บอร์ดเนี่ยทำหน้าที่ทั้ง2อย่างได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูค่ะ อันนี้เป็นรูปกล้องนะคะ กล้องเว็บแคมที่ติดมากับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ก็คือเราซื้อเพิ่มเติมเนาะ สมมตินักเรียนซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาแต่ไม่มีกล้อง ไม่เหมือนโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย เราก็จะมาซื้อกล้องเว็บแคมในการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะคะ กล้องมีหน้าที่อะไร ก็คือมีหน้าที่ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอค่ะ อันนี้ก็ใช้งานได้2อย่างเลยนะคะ นักเรียนก็หยิบสีเดียวกันมานะคะ แล้วก็โยงเส้นทั้ง2อันจะได้ทราบว่า อ๋อ กล้องเนี่ยมี หน้าที่ทั้งสองอย่างเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูจอภาพค่ะ จอภาพมีหน้าที่แสดงผลภาพนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีจอภาพเนี่ยเราก็จะไม่เห็นผลที่แสดงออกมาของคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไป USB USB คืออะไร USB ก็คือ เชื่อมต่อนะคะ เป็นพอร์ตในการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆนะคะ ถ้าเกิดในคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเครื่องนะคะ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กก็จะอยู่ทางด้านข้างๆนะคะ พอร์ต PC มีไว้ทำอะไร ก็คือเอาไว้ต่ออุปกรณ์เพิ่มเติม ตัวอย่างเช่นต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ดนะคะ หรือว่าเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะคะ อันนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆค่ะ มีหน้าที่เดียวเนาะ ต่อไปค่ะเมาส์ค่ะ เมาส์นะคะ ในนี้มีหน้าที่2อย่างก็คือคลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าจะใช้ในการวาดรูปก็ได้ เดี๋ยวเวลาเปิดเทอมมาเจอกันเด็กๆก็จะได้ใช้เมาส์ในการวาดรูปในโปรแกรม Paint นะคะ บางคนเนี่ยเคยใช้แล้วตอนอยู่อนุบาลเนาะนะคะ เราเคยใช้เมาส์ในการวาดรูปได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ Touchpad นะคะ ใช้งานแทนเมาส์นะคะ อันนี้จะอยู่ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ ติดมาให้ใช้งานแทนเมาส์ เวลาใครที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาไม่ต้องมีเมาส์ต่อพ่วงเราก็ใช้ Touchpad ในการใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปปากกาสไตลัสนะคะ สไตลัสนะคะ อันนี้นะคะมีหน้าที่2อย่างก็คือสั่งงานแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็ใช้ในการวาดรูปก็ได้นะคะสำหรับบางบ้านที่มีแท็บเล็ตก็ใช้ปากกาได้เนาะ หรือว่าจะใช้นิ้วของเราก็ได้นะคะ เหมาะกับ เครื่องสมาร์ทโฟนนะคะ แท็บเล็ตต่างๆที่ใช้ในการทัชสกรีนเป็นหลักนะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้สำหรับการวาดรูปได้ด้วยนะคะ ต่อไปลำโพงค่ะ ลำโพงเป็นอุปกรณ์ในการส่งออกเสียง ถ้าเราไม่มีลำโพงเราก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงในคอมพิวเตอร์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าเราใช้ดินสอในการขีดลงไปโยงไปเนี่ย เราก็จะดูไม่รู้เรื่องเนาะว่าอุปกรณ์ไหนทำหน้าที่อะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สีที่ไม่ซ้ำกันในการโยงเส้นเนี่ย จะทำให้เรามองการใช้งานเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมีการใช้งานยังไง มีหน้าที่อะไรนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอยากให้นักเรียนทุกคนใช้สีในการโยงเส้นค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีแค่1ใบงานเท่านั้นนะคะ ทำงานเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาที่ LINE Official เดิมของครูได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าครูพูดเร็วเกินไปหรือนักเรียนฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปเพื่อฟังรายละเอียดได้นะคะ หรือถ้าต้องการศึกษาเพิ่มเติมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube ของครูเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ